ได้ข่าวว่ามอเตอร์เวย์มีจุดพักรถไฮเทคห้องน้ำก็ติดแอร์แถมมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดอยู่ไหนล่ะครับ อยากไปจัง ก็ต้องรีบไปเช็คอินกันแบบด่วนๆแล้วล่ะครับ ที่จุดพักรถลาดกระบัง 1 และ 2 ทั้งขาเข้าและขาออกบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ครับ ขณะนี้จุดพักรถลาดกระบังบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 กรุงเทพบ้านฉาง ยกระดับการให้บริการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกระดับอัจฉริยะเลยล่ะครับนำพลังงานสะอาดอย่างโซลาร์เซลล์มาใช้มีจอแสดงสถานะจำนวนห้องน้ำว่างแบบเรียลไทม์ใช้ระบบเซ็นเซอร์ประตูเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อลดการสัมผัสแถมห้องน้ำติดแอร์เย็นสบาย มีทั้งเจ้าหน้าที่และพี่หุ่นยนต์ ดูแลทำความสะอาดอย่างมีมาตรฐานทุกๆ 30 นาทีครับ และเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยล่ะครับ ยินดีต้อนรับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง